สวัสดีครับมาแล้วครับทุกทิศทั่วไทยครับหลากหลายเรื่องราวรอบเมืองไทยที่ไม่ไกลจากตัวคุณครับเช่นเคยนะครับเราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับบ่าย 3:30 ถึง 4 โมงเย็นกับผมสัตคุณดำเกลี้ยงครับและนี่คือเรื่องราวดีๆที่ทุกทิศทั่วไทยของเรานำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้ครับ ตามชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีออกไปจับปลาช่อนที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้นะครับซึ่งเป็นช่วงถึงกำหนดจับพอดีและพลาดไม่ได้กับอาหารรสเด็ดจากปลาช่อนโดยเฉพาะต้มยำพุงปลาช่อนครับ จากนั้นไปดูอาชีพขายข้าวหลามที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับเป็นข้าวหลามสูตรโบราณแต่ละวันทำขายประมาณ300กระบอกสร้างรายได้ดีมากว่า40 ปีแล้วครับ ลงใต้ไปดูการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาโดยใช้เวลาว่างช่วยกันคิดสร้างสรรค์ผลงานจากขยะให้กลายเป็นของมีค่าและช่วยผ่อนคลายความเครียดของผู้สูงอายุได้อีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้หลายจังหวัดอยู่ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับวันนี้จะพาไปที่จังหวัดบึงกาฬครับนอกจากช่วงนี้เก็บเกี่ยวชาวนามีข้าวขายมีรายได้แล้วนะครับยังมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งครับช่วงนี้มีอาชีพเสริมด้วยครับในช่วงเก็บเกี่ยวตามนาแน่นอนครับมีหนูนาชาวบ้านจึงออกไปหาหนูนาเขาบอกว่าสร้างรายได้ดีเลยทีเดียวครับบางคนมีรายได้หลายพันบาทครับ คุณผู้ชมครับบริเวณตลาดนัดเทศบาลตำบลบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนี่แหละครับนอกจากมีสินค้าทั่วไปและผักพื้นบ้านแล้วแน่นอนครับช่วงนี้ทั้งชาวไทยและชาวลาวต่างนำหนูนามาขายครับถือว่าเป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าวใหม่แล้วก็อากาศเนี่ยกำลังหนาวเย็นด้วยนะครับชาวบ้านบอกว่าช่วงนี้เลยแหละหนูนามีชุกชุมครับเพราะว่ามันออกมาหากินเมล็ดข้าวที่ตกหล่นตามท้องนาทำให้จับได้ง่ายนะครับเมื่อจับได้ก็นำมาขายที่ตลาดนัดไทยลาวขายกันตั้งแต่ตัวละ40 บาทไปจนถึง130 บาทเลยทีเดียวครับแล้วแต่ขนาดนะครับซึ่งชาวบ้านก็นิยมซื้อไปทำอาหารอย่างเช่นปิ้งย่างผัดเผ็ดแล้วก็ทอดกระเทียมนั่นเองครับ นี่แหละครับหนูนาแต่ละตัวแหมอ้วนๆเนื้อดีทั้งนั้นเลยนะครับชาวบ้านบอกอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละคนมีรายได้จากการขายหนูนานะครับวันละไม่ต่ำกว่า500 บาทคุณผู้ชมครับบางคนก็มากกว่านั้นนะครับวันไหนหาหนูนาได้มากนั่นก็หมายความว่ารายได้ก็เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวหนูนาชุกชุมนะครับตัวใหญ่ตัวโต เนื้อดีด้วยครับเมนูง่ายๆสำหรับชาวอีสานก็บอกว่าถ้าเกิดไม่ยุ่งยากก็นำไปทอดกระเทียมหรือว่าผัดเผ็ดนะครับบางคนก็บอกว่านำไปสับทำลาบก็อร่อยด้วยครับนี่คืออาชีพเสริมครับของชาวบึงกาฬในช่วงนี้ครับเอาละครับจะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากกันบ้างครับจะพาไปดูกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมประเพณีครับของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ครับในงานที่มีชื่อว่ามหกรรมชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทยครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ในงานมหกรรมชนเผ่าพื้นเมืองที่วิทยาลัยโพธิวิชาลัยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ งานนี้ครับคุณปรีชาใจเพชรในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นประธานเปิดงานนะครับซึ่งวิธีเปิดได้ใช้กระบอกไม้ไผ่เจาะรูแล้วก็เสียบภาพถ่ายครับเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาคสร้างความสนใจให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานครับภายในงานก็มีพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆจากทุกภาคของประเทศไทยนะครับมีนักวิชาการอิสระด้านชาติพันธุ์ศึกษาไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียวครับ นี่แหละครับเป็นการแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมการแสดงต่างๆของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยนะครับสิ่งหนึ่งที่ออกจากการแสดงที่สื่อจากการแสดงให้ได้ชมกันคือเป็นสิ่งที่สะท้อนวิถีชีวิตของชนเผ่าหรือว่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่มีอยู่จำนวนมากในประเทศไทยนั่นเองครับเอาละครับจะพาผู้ชมไปดูเรื่องของบรรยากาศการท่องเที่ยวหน้าหนาวกันบ้างครับช่วงนี้หลายจังหวัดครับสถานที่ท่องเที่ยวเริ่มคึกคักนะครับโดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวคือความสวยงามตามธรรมชาติรวมทั้งอากาศที่เริ่มหนาวเย็นด้วยโดยเฉพาะที่จังหวัดเลยตอนนี้อำเภอภูเรือกำลังคึกคักเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับบริเวณลานคริสต์มาสหลังที่ว่าการอำเภอภูเรือจังหวัดเลยตอนนี้ทั้งประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างไปชมความสวยงามของต้นคริสต์มาสจำนวนมากนะครับในพื้นที่กว่า 5 ไร่ครับในงานเทศกาลต้นคริสต์มาสภูเรือครั้งที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน ถึง 31 มกราคมปีหน้าเลยทีเดียวนะครับในบรรยากาศที่เรียกว่าเย็นสุดสุขที่เลยครับณบริเวณทุ่งคริสต์มาสเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามานั้นได้สัมผัสกับความสุขตลอดฤดูหนาวครับ จังหวัดเลยเพาะปลูกและขายต้นคริสต์มาสมากที่สุดในประเทศไทยนะครับแต่ละปีมีเกษตรกรก็บอกว่าขายต้นคริสต์มาสนั้นมีรายได้ไม่น้อยกว่า 200 ล้านบาทนะครับซึ่งถือเป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่สร้างรายได้ดีให้กับจังหวัดครับคุณวิโรจน์ จิวรังสรรค์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยบอกว่าจังหวัดเลยนั้นเป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรการท่องเที่ยวมากมายหลากหลายนะครับทั้งธรรมชาติวัฒนธรรมประเพณีเป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวและเมืองที่น่าลงทุนด้วยรวมทั้งยังเป็นเมืองชายแดนที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจอาเซียนกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นลาวด้วยคาดการณ์ว่าฤดูท่องเที่ยวปีนี้ครับจะมีเงินสะพัดกว่า 3,000 ล้านบาทครับ จากเลยลงมาที่จังหวัดอุดรธานีกันบ้างครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติคุณผู้ชมครับเดินทางไปชมความสวยงามของทะเลบัวแดงที่กำลังบานนะครับในหนองหานพุมวาปีอยู่ที่อำเภอพุมวาปีนะครับในเนื้อที่กว่า 5,000 ไร่ครับทำให้พื้นน้ำของหนองหานตอนนี้เต็มไปด้วยสีแดงของดอกบัวแดงอย่างสวยงามสุดลูกหูลูกตากันเลยครับนักท่องเที่ยวบางคนบอกว่าไม่เคยเห็นทุ่งบัวแดงที่สวยงามแบบนี้มาก่อนนะครับ สมกับที่สำนักข่าว CNN ยกให้เป็น1 ใน 10 ของทะเลสาบที่สวยงามแล้วก็แปลกที่สุดในโลกด้วยครับ ไม่แตกต่างจากนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดหนองคายและจังหวัดใกล้เคียงคุณผู้ชมครับที่เดินทางมาชมทะเลหมอกเหนือแม่น้ำโขงนะครับสองฝั่งทั้งชายแดนไทยลาวที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายโดยเฉพาะภาพที่เห็นอยู่นี้ครับอยู่ที่ห้วยอีสันครับตำบลบ้านม่วงมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมทะเลหมอกมากกว่าทุกจุดนะครับแทบทุกคนที่ไปบอกว่าไม่ผิดหวังครับเพราะว่ามีปรากฏการณ์ทะเลหมอกเกิดขึ้นหนาและยาวนานที่สุดในรอบปีครับสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ สวยงามทีเดียวครับปิดท้ายครับลาตะวันกันที่จังหวัดอุบลราชธานีคุณผู้ชมครับนี่เป็นปรากฏการณ์ตะวันอ้อมโขงพรมแดนไทยลาวนะครับที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียมที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมดวงอาทิตย์ขึ้นและตกโดยไร้เมฆบดบังนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มบอกว่าเมื่อถึงเดือนธันวาคมถึงมกราคมของทุกปีบริเวณแนวสันเขาสตรีบ้านดอนกุบอยู่ที่ตำบลรัตนสมบูรณ์เมืองปาแขวงแขวงจำปาสักประเทศลาวซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงเส้นกั้นพรมแดนไทยลาวนะครับอยู่ตรงข้ามกับบ้านท่าลงตำบลห้วยไผ่เขตอุทยานแห่งชาติผาแต้มนี่แหละครับจะเกิดปรากฏการณ์ตะวันอ้อมโขงดวงใหญ่สวยงามมากหรือชาวบ้านเรียกว่าตะวันยิ้มนะครับเพราะจะสามารถเห็นดวงอาทิตย์เป็นรูปกลมโตและโค้งโดยไม่มีอะไรมาบดบังทัศนียภาพปรากฏการณ์ตะวันอ้อมโขงจะเกิดขึ้นประมาณ2 เดือนเศษนะครับหรือว่าทุกฤดูหนาวของปีนั่นเองครับ นี่แหละครับสวยงามจริงๆคุณผู้ชมครับแต่ละสถานที่ที่นำมาฝากกันแต่ละจังหวัดนะครับโดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวนี้คาดว่าแต่ละที่นั้นคงจะคึกคักไปด้วยจำนวนประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับเมืองไทยมีอะไรที่สวยงาม Amazing Thailand น่าเที่ยวทุกๆจังหวัดครับเอาละครับจะพาคุณผู้ชมมาที่วิถีทั่วไทยกันบ้างครับวันนี้จะพาไปติดตามวิถีชีวิตครับของชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ปลาช่อนที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้เขาบอกว่าถึงช่วงกำหนดที่จับพอดีครับชาวบ้านออกไปจับปลาช่อนที่เลี้ยงไว้ปลาช่อนนาชาวบ้านบอกว่าหายากเต็มทีครับถ้าไม่เลี้ยงปลาช่อนจะขาดตลาดหากินไม่ค่อยได้แล้วนะครับที่สำคัญวันนี้เราจะไม่กินเนื้อปลาช่อนครับจะพาไปดูเมนูเด็ดของชาวบ้านที่นั่นนั่นก็คือต้มยำพุงปลาช่อนรสเด็ดรสเด็ดอร่อยหรือไม่ติดตามครับกับคุณจุฑามาศผูกโพรออยู่ที่ราชบุรีครับ
ค่ะคุณสัตคุณและคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันอยู่ที่ตำบลปากแรดอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะซึ่งวันนี้นะคะดิฉันจะตามชาวบ้านที่นี่ค่ะไปจับปลาช่อนนำไปทำเป็นอาหารพื้นบ้านกันค่ะ วันนี้ดิฉันมีนัดกับชาวบ้านตำบลปากแรดอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีจะพาดิฉันไปเลือกปลาช่อนที่เลี้ยงไว้ในบ่อ ปลาช่อนเป็นที่นิยมนำมาทำอาหารเพราะเนื้อมีรสชาติดีสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลายชนิดทั้งสดและตากแห้งเป็นปลาที่เลี้ยงได้ทั้งในบ่อและกระชังตามริมแม่น้ำบางคนยังนิยมนำมาเลี้ยงเป็นปลาสวยงามอีกด้วยค่ะ วันนี้คุณป้าศรีปทุมสุขสันต์ไพศาลจะลงมือทำต้มยำพุงปลาช่อน เริ่มจากนำปลาช่อนมาทำความสะอาดแล่เนื้อออกทั้งสองข้างผ่าพุงปลาช่อนออกค่ะ นำพุงปลาช่อนไปขูดแล้วล้างน้ำให้สะอาดจากนั้นนำไปต้มพร้อมกับข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ
เอาปลาขึ้นมาแล้วเราก็ขอดเกล็ดให้เกลี้ยงขอดเกล็ดให้เกลี้ยงเสร็จแล้วก็ขั้นต่อไปก็คือจะต้องตัดหัวค่ะ ตัดหัวเสร็จแล้วนะคะเราก็มาแล่ปลาให้มันเป็นชิ้นออกมาเป็นชิ้นออกมาเสร็จแล้วถึงจะไปเลาะเอาพุงออกนะคะเลาะเอาพุงออกมาเอาแต่พุงข้างใน มันไม่เอาเพราะว่ามันไม่อร่อยอะค่ะเพราะว่าปลาสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนที่ว่ามันทั้งพุงทั้งมันอะไรได้แต่ปลาเดี๋ยวนี้มันเยอะ นะคะ เราก็จะเอาแต่พุงอย่างเดียว
หลังจากดับกลิ่นคาวพุงปลาช่อนแล้วเตรียมเครื่องต้มยำตั้งน้ำซุปให้ร้อนแล้วใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศผ่าครึ่งน้ำมะขามเปียกพริกสดพุงปลาช่อนและเนื้อปลา ปรุงรสด้วยน้ำปลามะนาวและน้ำตาลตั้งให้เดือดแล้วปิดไฟก่อนจะโรยด้วยต้นหอมผักชีค่ะ
ก็คือต้องตั้งน้ำซุปเราจะมีน้ำซุปของเรานะคะเราเสร็จแล้วเราก็เอามาปรุงรสเสร็จเราใส่น้ำมะนาวใส่น้ำปลาใส่พริกอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะแล้วก็หอมแดงแล้วก็มะเขือเทศค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะต้มยำพุงปลาช่อนนะคะพุงปลาช่อนรสชาติออกเหนียวเหนียวหนึบหนึบค่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศพุงปลาช่อนนี้นะคะสามารถนำมาทำเป็นอาหารอย่างอื่นได้อีกด้วยค่ะ
แหมน่ากินมากครับผู้ชมครับสำหรับต้มยำพุงปลาช่อนน้ำใสนะครับได้เห็นกระบวนการวิธีการทำแน่นอนครับพุงปลาช่อนไอ้อร่อยนั้นต้องมาจากปลาช่อนที่สดๆนะครับที่สำคัญคือนำไปลวกปลาช่อนด้วยเครื่องปรุงสมุนไพรสามารถช่วยดับกลิ่นคาวได้เป็นอีกอาหารขึ้นชื่ออีกชนิดหนึ่งครับของอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีสำหรับต้มยำพุงปลาช่อนที่หากินได้ยากนะครับเพราะว่า1ตัวก็มี1พุงเท่านั้นเองขอบคุณคุณจุฑามาศนะครับที่นำเรื่องราวดีๆจากราชบุรีมาฝากกันครับเอาละครับมากันที่อาชีพทั่วไทยกันบ้างครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมครับไปรู้จักอาชีพขายข้าวหลามครับที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับข้าวหลามเจ้านี้ขายมากว่า40 ปีแล้วนะครับแต่ละวันเขาบอกว่าขายประมาณวันละ300 กระบอกครับสร้างรายได้ดีมากครับไปชมครับ
ยายดีชัยลังกาอายุ 78 ปี ชาวบ้านอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา กำลังนำข้าวหลามที่ทำไว้ออกไปเผาด้วยถ่านฟืนในช่วงเช้าของทุกวันบริเวณหน้าบ้าน ติดกับถนนสายดอกคำใต้เชียงม่วน หมู่ที่ 10 ตำบลดอนศรีชุม อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นภาพที่ชินตาของผู้คนที่เดินทางผ่านไปมา โดยยายดียึดอาชีพการทำข้าวหลามแบบโบราณออกจำหน่ายมานานกว่า 40 ปี และเป็นที่นิยมของนักกิน และผู้ที่ชื่นชอบซื้อเป็นของฝากเป็นอย่างมาก ยายดีเล่าว่ากว่า 40 ปีที่ผ่านมา ได้เผาข้าวหลามซึ่งเป็นสูตรที่ได้มาจากยายอีกที โดยใช้กรรมวิธีที่เรียบง่ายแบบชาวบ้านในการทำ เริ่มจากการนำกระบอกข้าวหลามที่ซื้อมาทำความสะอาด และผึ่งไว้ สำหรับข้าวก็จะแช่ค้างคืนไว้1คืน จากนั้นจะนำไปคลุกกับถั่วและมัน ใส่น้ำเติมกะทิ และเผาด้วยถ่านฟืน ซึ่งจะทำให้เกิดความหอม โดยจะทำออกขายเพียงวันละประมาณ 300 กระบอก มีราคาตั้งแต่กระบอกละ 10 บาท 15 บาท และ 20 บาท ซึ่งขายหมดทุกวัน และบางครั้งส่งไม่ทันต่อความต้องการของลูกค้าก็มี
ช่วย ถ้าทำนี่ทำคนเดียวน่ะ นะคะยัง นิดนะกะมีคนโม่เปล่าเฮ้ยอะ ยายก็มากั้นก็ใส่กะรอคนเดียวถ้าตืดนี่กะ มันเจอกันตืดหลาย
40 กว่าปีแล้วนะย้ายไปขาย
ได้40 ปลายกว่าปีอะ40 ปีละ ที่มาขายนี่นะประมาณเนี้ย
ประมาณเนี้ย
ที่มาอยู่นี่นะ แต่เนี่ยมาเหมือนเจนอุ้ยเจนมอน
คนก็ยังเที่ยวมาซื้อตลอดเลยครับไม่ได้เอาไปขายที่ไหนนะครับ
ได้ไปขายไหนขายเนี่ย
มันมีราคาตั้งแต่ตอนไหนครับ
มีตั้งแต่ว่า20 บาท15 บาท10 บาท อันน่ะ
อยู่ที่ขนาด
อยู่ที่ขนาด
ขณะที่ลูกค้าที่เข้ามาซื้อส่วนใหญ่เป็นลูกค้าขาประจำและเป็นลูกค้าขาจรที่เดินทางผ่านเส้นทางสายนี้ ลูกค้าหลายคนบอกว่าเป็นลูกค้าประจำของยายดีมานับ10 ปีแล้ว และกินครั้งใดรสชาติก็คงเดิม ข้าวเหนียวนุ่มไม่แฉะ รสชาติไม่หวานมากจนเกินไป กลิ่นข้าวที่ถูกเผาด้วยถ่านไม้อ่อนๆ ทุกครั้งจะเดินทางมาซื้อรับประทานเอง บางครั้งก็จะซื้อไปฝากคนรู้จักต่างพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ถูกใจในรสชาติ
ลำดี ข้าวเพิ่นบ่แจ๊ะ
มาซื้อประจำนะครับ
มาซื้อประจำเลยจ้ะ
คือรสชาตินี่มันเหมือนข้าวหลามแบบ
บ่เปลี่ยนเลยเจ้า แกจะได้มาตรฐานเลยนะ ข้าวหลามแกนะ
ปัจจุบันแต่ละวันยายดีทำข้าวหลามขายเพียง 300 กระบอกต่อวันเท่านั้น เนื่องจากมีอายุมากทำให้มีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาด้วย ทำให้ทุกวันยายดีมีรายได้เลี้ยงตัวเองต่อเนื่อง โดยไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับลูกหลาน
นี่แหละครับข้าวหลามนะครับขายกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเป็นข้าวหลามสูตรโบราณจริงๆคุณผู้ชมครับขายมากว่า 40 ปีแล้วครับด้วยรสชาติและวิธีการทำที่เป็นเอกลักษณ์นะครับขายวันละ 300 กระบอกรายได้ดีด้วยครับเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันวันนี้ครับเอาละครับพาคุณผู้ชมมาที่ชุมชนทั่วไทยกันบ้างครับวันนี้จะพาลงใต้ครับไปที่จังหวัดสงขลาไปที่อำเภอสทิงพระครับไปดูการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุในชุมชนนะครับในการประดิษฐ์นะครับสิ่งของหรือว่าของสวยๆงามๆวัตถุดิบนั้นไม่ใช่สิ่งของอื่นนะครับมาจากขยะที่เหลือใช้นั่นเองครับเป็นการรวมกลุ่มผลิตของรีไซเคิลให้เกิดคุณค่าให้เกิดมูลค่าที่สำคัญคือกลุ่มผู้สูงอายุนั้นเมื่อได้รวมกลุ่มทำกิจกรรมอย่างนี้แล้วไม่เกิดความเครียดไม่มีโรคซึมเศร้าด้วยครับไปชมครับ
ดอกไม้ประดิษฐ์สวยงามหลากหลายสีสัน หากมองเผินๆน้อยคนนักที่จะทราบว่า นี่คือผลงานที่ได้มาจากขยะและสิ่งของเหลือใช้ตามบ้านเรือน ที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของกลุ่มผู้สูงอายุใต้ร่มแคตำบลบ่อแดงอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ถุงพลาสติกน้ำยาปรับผ้านุ่มที่มีสีสันสวยงามอยู่ในตัว ถูกตัดเป็นริ้วๆก่อนม้วนรวมกับลวด ที่พันด้วยกระดาษสีเขียวเป็นก้านดอก แซมเกสรที่นำมาจากแก้วน้ำพลาสติกใส งานฝีมือเหล่านี้ถูกประดิษฐ์ประดอยอย่างค่อยเป็นค่อยไป ตามวัยและอายุของแต่ละคน ทำให้ดอกไม้ประดิษฐ์จากขยะ เสร็จสมบูรณ์สวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ซึ่งผลงานที่ทำออกมาสามารถนำไปขายได้
แบบว่าเรามีความคิดเองว่าขยะเนี่ยมันเต็มทั้งหมู่บ้านเลยเราไม่รู้จะไปทำอะไร พอดีเราก็ไปดูที่ตำบลอื่นเขาก็เพียงแต่เก็บขยะ แต่ตำบลของเรานี่เราคิดว่าขยะมันมีประโยชน์ เราก็เอาจากหน้าซองน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะเอามาทำเป็นดอกไม้ก็ความคิดเองทำเอาเองนะคะ มันมีหลายอย่างเป็นซองกาแฟ แล้วก็ หลอดกาแฟหลอดกาแฟแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แก้วน้ำนะคะ แล้วก็เป็นขวดพลาสติกเรามาทำแจกัน คนที่มาสั่งซื้อเขาก็มาเห็นเราวางไว้ที่กลุ่มใช่ไหมคะเขามาซื้อแต่ว่าถ้าเราจะไปโชว์ก็โชว์ตามงานวันกตัญญูเขาจัดที่อบตใช่ไหมคะเราก็ไปวางขาย เราต้องทำไว้เยอะๆอันนี้ที่ทำแบบนี้เพราะทำโชว์เมื่อคืนนักศึกษาหรือว่า สมาชิกเข้ามาจากภาคเหนือเมื่อคืน แล้วก็ทำ2-3 วันไว้โชว์ให้เขาดูเมื่อคืน มันมีน้อย แต่ถ้าปกติแล้วเราทำไว้ ขายตามงานเราจะทำเยอะ ค่ะเรารวมตัวกันว่าคือสมาชิกเอาไปทำที่บ้าน และเวลาขายเราจะไปรวมตัวกันขายที่งานต่างๆนะ เอาแบบนั้นแหละแบบว่าถ้าเราทำส่วนตัวนี้ มันก็ไม่ได้ทำทีละคนก็ไม่ได้ เราต้องรวมเป็นกลุ่มพอได้เป็นคนคนนี้ทำไปเราก็สั่งทำบอกว่าทำมา คนนี้ทำผ้าใยบัวนะ คนนี้ทำอันนี้นะ เราทำหลายๆแบบ แล้วก็เอาไปรวมตัวกันแล้วก็เอาไปขาย
ปัจจุบันผู้สูงอายุกลุ่มนี้ได้รวมตัวกันเป็นชมรม โดยใช้ชื่อว่า ชมรมผู้สูงอายุใต้ร่มแค มีสมาชิก 80 คน กิจกรรมส่วนใหญ่คือทำดอกไม้ประดิษฐ์ ไม่เพียงแต่จะสร้างรายได้เสริมให้กับสมาชิกเท่านั้น แต่ต้องการให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และที่สำคัญ ผู้สูงอายุจะไม่รู้สึกว่าตัวเองห่อเหี่ยวหรือซึมเศร้า เมื่อต้องอยู่ตามลำพัง
ถ้าถามว่ารายได้เนี่ยพอจะ เลี้ยงครอบครัวได้ไหมคงไม่ได้นะครับแต่ว่า อยากจะให้ ผู้สูงอายุนะครับคือมี อย่ามองว่าตัวเองเนี่ยไม่มีค่าอยากให้เขามีงานทำ อยากให้เขามาจับกลุ่มมาได้พูดคุย มาทำอะไรก็ได้ที่จะเป็นกิจกรรมร่วมกันนะครับคืออยากให้เขาอยู่บ้านแบบว่าลูกหลานไปทำงานกันหมดปล่อยให้เขาอยู่บ้านอย่างโดดเดี่ยวนะครับ จริงๆอยากให้เขามารวมกลุ่มมากกว่าในส่วนของรายได้ถามว่ามีไหมมีครับแต่ว่าถ้าว่า พอไหมคงไม่พอนะครับแต่ว่าคืออยากให้เขามารวมกลุ่มมาพูดคุย มาทำกิจกรรมร่วมกันเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ช่วยลด รายจ่ายที่บ้านนะครับ
ผลงานของผู้สูงอายุชมรมใต้ร่มแคร์เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น โดยเฉพาะของชำร่วยงานแต่งและงานต้อนรับต่างๆ ทำให้ทางชมรมต้องช่วยกันทำผลงานล่วงหน้าหลายเดือนอย่างค่อยเป็นค่อยไป หลายคนบอกว่าแม้รายได้จะไม่สูงมาก แต่ก็ดีใจที่ผู้สูงอายุสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกำจัดขยะในชุมชน และนำขยะเหล่านั้นมาเพิ่มมูลค่า ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนได้เห็นความสำคัญและนำไปปฏิบัติเป็นแนวทางให้กับชุมชนได้
นี่แหละครับชมรมผู้สูงอายุใต้ร่มแคครับอยู่ที่ตำบลบ่อแดงอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับตอนนี้มีสมาชิกคุณตาคุณยายก็ประมาณ 80 คนนะครับที่ทำดอกไม้ประดิษฐ์คุณตาคุณยายแต่ละคนบอกอย่างนี้ครับว่าพอมีกิจกรรมทำแล้วรู้สึกว่าไม่ห่อเหี่ยวไม่เครียดนะครับเพราะว่ามีเพื่อนคุยไปด้วยนะครับได้ทำผลงานประดิษฐ์จากขยะไปด้วยที่สำคัญคือมีรายได้เสริมจากงานประดิษฐ์ที่ทำด้วยนี่ถือว่าเป็นอีกชุมชนตัวอย่างนะครับที่มีการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุที่สำคัญคือทำให้ผู้สูงอายุคุณตาคุณยายนั้นไม่เกิดความเครียดนั่นเองครับเอาละครับส่วนช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจรอบเมืองไทยกันบ้างไปที่ปฏิทินทั่วไทยครับ
เทศกาลดอกบัวตองบานบนดอยแม่อูคอ วันที่ 1 พฤศจิกายน ถึง 13 ธันวาคม 2557 ดอยแม่อูคอ ตำบลขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน งานวันกล้วยไม้บานในอุทยานร2 วันที่ 12 ถึง 14 ธันวาคม 2557 อุทยานร2 อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ทุ่งทานตะวันบานสุพรรณบุรี วันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคม 2557 สวนสวรรค์สุพรรณบุรี ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ จังหวัดสุพรรณบุรี งานผ้าไหมปักธงชัยและของดีเมืองโคราช วันที่ 9 ถึง 15 ธันวาคม 2557 สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เทศกาลกินปลาทูและของดีเมืองแม่กลอง วันที่ 12 ถึง 21 ธันวาคม 2557 หน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกและงานกาชาดวันที่ 12 ถึง 21 ธันวาคม 2557 บริเวณตลาดย้อนยุค จังหวัดนครศรีอยุธยา ทะเลบัวแดงบาน วันที่ 1 ธันวาคม 2557 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2558 ทะเลบัวแดง จังหวัดอุดรธานี
ครับและทั้งหมดนี้คือทุกทิศทั่วไทยประจำวันนี้นะครับกับหลากหลายเรื่องราวรอบเมืองไทยที่ไม่ไกลจากตัวคุณครับเช่นเคยนะครับช่องทางการสื่อสารของเราเหมือนเดิมครับอีเมลทุกทิศ @thaipbs.or.th ครับและแฟนเพจ Facebook ทุกทิศทั่วไทยไทย PBS ผู้ชมสามารถแนะนำติชมรวมทั้งติดตามชมรายการย้อนหลังของเราผ่านทางแฟนเพจ Facebook ได้ทุกวันเช่นเคยครับหรือบางท่านบอกว่าแหมอีเมลไม่ค่อยถนัดนะครับบางคนอยู่ต่างจังหวัดอยากส่งไปรษณียบัตรอยากส่งจดหมายส่งมาได้ครับตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจออยู่ขณะนี้ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมผมและทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีสบายดี ประเทศไทยทุกทิศทั่วไทยจะพาท่านไปเรียนรู้ไปแอวเบิ้งและชมผสานผสมเรื่องราวน่าดู วิถีชุมชนคนสู้ เพื่อนำมาบอกให้โลกรู้ เป็นอยู่อย่างไทย